อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ชิบหายละ ฮัลโหลที่นี่มีผู้คนหรือไม่ ไม่มีเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วผมอยู่ในเกมอะไรนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพแล้วก็น่าจะรู้กันดี <laughs> น่าจะคุ้นเคยกันดีนะว่าเราอยู่ในเกมอะไรนะครับ เราเดินตามทางไปเรื่อยดีกว่า มันเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ อะไรแดงๆตรงนั้นก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะเป็นบ้านคนหรือเปล่านะ ผมอยากรู้จริงๆเลยอะแต่เราลองเดินไปดูนะครับ เรารู้เดี๋ยวบ้านคนทำไมมันขยับเลยเฮ้ย ตัวอะไรวะนะโอ้ my god นั่นมัน เดี๋ยวนะ ผมขอดูหน้าตรงๆหน่อยนะครับ ใครอะชก โอ้ my god ผมไปแล้ว ไปแล้ว มันจะตามมาหลอกหลอนผมไหมเนี่ย <laughs> ดูเหมือนว่ามันจะติดอยู่ตรง บนภูเขาตรงนี้ครับ ตามเรามาไม่ได้ ว่าไงล่ะ โอ้โห คันโคตรใหญ่เลย อุ้ย มันมีไฟกระพริบด้วย สวัสดี สวัสดี นายเป็นอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเพื่อน อ้าวเราเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราขับได้อ่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าโชโชของเราจะออกนอกแบบไปแล้วนะ <laughs> แทนที่มันจะได้ไล่เรา แต่ว่า โอ้โห เอา อะไรวะ โอเค เราเดินตามทางต่อไปเรื่อยๆดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ my god ไปแล้ว โอ้โหแหลกด้วย แหลกมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ my god ไม่นะเฮ้ยอุ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้เดี๋ยวเอาชิบหายแล้วติดบั๊กในต้นไม้ครับคุณผู้ชมผมตายแน่นอน ผมตายแน่นอน ผมตายแน่นอน โอ้ my god เดี๋ยวนะ เราไม่ใช่ว่าเราโดนไอ้โชโชนั่นกินไปแล้วเหรอ เอา เอาเดี๋ยวเราอยู่บนเตียงเฉยเลย ผมรู้สึกว่าผมยัง ไม่ตาย ใช่ มันคือความฝันยังไงล่ะ เอาซะหลอนเลย นึกว่าจะมีจริงซะที่ไหนอะโชโชน่ะ teardown มันคงไม่เอาอะไรมาแปลกๆมาหรอก ผมว่านะทุกคน ว่าเข้าห้องน้ำก่อน โอเค ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้อยู่หน้าบ้านผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมรู้สึกไม่ดีเลยอะไม่รู้ว่าใช่โชโชหรือเปล่านะครับ ผมก็ตาเบลอเหมือนกันนะ มันคงไม่มีหรอกมั้งมันคงไม่ใช่โชโชหรอก ลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเจอ
Hello there.
นอน แบบนี้นอน นอนเท่านั้น นอนเท่านั้น เมื่อกี้คงตาฝาดไปแล้วมั้ง ไหนลองลงไปดูอีกรอบหนึ่ง รู้สึกจะหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สงสัยผมคงตาฝาดไปเองอะเท่านี้ก็ไม่มีนะครับ โอ้ย ผมเกลียดจังเลยเนี่ย นอนใน Teardown ทีไรเนี่ยฝันร้ายตลอดเลย กลับบ้าน นอน กลับเข้าบ้านกันดีกว่า โอ้ย โอ้ my god
Yeah, boy.
ไม่ อย่าดันบ้านฉันนะอย่าทำร้ายบ้านฉันเลย ไอ้โชโช ไอ้โชโช ผมต้องเอาอะไรจัดการมาแล้วแหละ ผมมีปืนใหม่ ยิงไป ปืน UFO โอเค ดูดมัน ดูดไอ้โชโช เรียบร้อยครับ เอาไปได้ปกไอ้ดูดบ้าน <laughs> เอาเข้าไป เอาเข้าไป มันดูดบ้านผมแต่มันไม่ดูดโชโช เอ้ย หยุดก่อนเพื่อน บอกให้ดูดโชโช โชโชอยู่นี่ ดูดมันสิ เนี่ย คือนั่นแหละ เรียบร้อยไหม ดูสิ โอ้ โอเค ไอ้โชโชแกตายแน่ เจอ UFO ชัด นี่ครับ เราสามารถปรับโชโชด้วย UFO ของเราครับ โอเค เดี๋ยวเราลบทิ้งก่อนครับ กลับไปก่อนเพื่อน โอเค เรียบร้อย ตายไปซะ ตายไปซะ ไอ้ โช นั่งนะ โอเคครับ เรากำจัดโชโชได้แล้วนะครับ เราง่ายมากเลยอะ ง่ายกว่าก็อดซิลล่าอีกมั้งเนี่ย เผาทิ้งแม่งเลยแหละ มาทำไมก็ไม่รู้ ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันไม่เข้าใจ นับวัน teardown ผม นับวัน teardown เริ่มมีแต่อะไรแปลกๆนะครับ เอะอะก็อดซิลล่าก็บุกบ้านผม ไหนจะหุ่นยนต์ ไหนจะคิงคอง ไหนจะโชโช แม่งมาทุกตัวเลยนะครับ มาทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งเลย ดูบ้านผมดิ อุตส่าห์ซื้อมาราคาแพงๆนะครับ ดูมันทำ แล้วฝนแม่งก็ไม่ได้ช่วยหยุดไฟเลยนะครับ ดับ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 เองก็ได้วะ เฮ้ย บังอาจมากเกินไปแล้ว ไอ้พวกก็อดซิลล่าทั้งหลาย ไอ้พวกโชโช ทุกอย่างเลย ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ผมอุตส่าห์ซ่อมบ้านหลังนี้เสร็จหลังจากไอ้หุ่นยนต์บ้านนั้นมันบุกบ้านผม EP ที่แล้วนะครับ ไม่งั้นผมไม่สนอะไรแล้ว ไหนๆบ้านมันก็พังแล้วนะครับ Ion Cannon Beacon สักลูกหน่อย ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่อยากเห็นบ้านหลังนี้มันไหม้นะครับ ผมอยากให้มันหายไปซะ สูญหาย
Ion cannon beacon deployed.
ไปซะ หายไป
Ion cannon beacon,
ลงมาแล้ว
8, 7,
หายไปซะ
6, 4,
ช็อกโก้กับบ้านของผม
3, 2,
ช็อกโก้ทุย
1,
มันโชโช
0.
โอเคเรียบร้อย ค้างไปแล้วครับ <laughs> ค้าง อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วครับมาแล้ว จังหวะนี้โอเคทุกอย่างกำลังกลับมาครับหายหรือเปล่าโอเคกลับมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ my god โคตรเท่ครับ ช็อกโก้กับบ้านผมหายไปทั้งหลังเลยครับ โอเค ดีแหละที่มันเป็นแบบนี้นะครับไปที่อื่นกันเถอะไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคผมหนีมาที่นี่ดีกว่านะครับหนีมาจนมันเช้านะครับท่านผู้ชมคิดดูอ่ะผมหนีมาแล้ว แล้วมันก็มีรถคันเดิมมันก็ยังจอดอยู่ที่เดิมนะครับเนี่ยแต่ผมรู้นะครับว่ามันให้รถมาทำไมนะผมจะเอาช็อกโก้มา spawn ไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็ ผมจะให้มันไล่ผมแต่ผมว่ามันไม่น่าไล่ผมได้วะ
Are you challenging me?
นี่ผม จะแฮกมันแล้วผมก็ขับรถดิเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วนะครับไปแล้ว ชิบหายแล้วมันกินมันกลืนกินทุกอย่างเลยครับ เลี้ยวตามมาปะเนี่ยโอ้ my god <laughs> เลี้ยวไม่อุ้ยเลี้ยวก็จะพูดเลยว่าเลี้ยวไม่เป็น <laughs> ตามมาไม่ได้ดิเธอโถโถโถ ยืนรอเลยเนี่ยยืนรอแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
Do you like what you see?
โอเคพูดให้พูดอีกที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 นึงมันมาแล้วมันมาแล้วขอโทษขอโทษได้ไหมโอ้โหมันขึ้นบ้านเลยโอ้ my god ดูเหมือนว่านายจะ แพ้บ้านสินะ <laughs> ดูเหมือนว่านายจะแพ้บ้านนะ เรามีอาวุธมาให้นายเล่นใหม่อ่ะโชโช เอา ใช้การไม่ได้เฉย เอา mod error ชิปหายแล้ว <laughs> ผมโหลด mod ปืนมานะครับแล้วปืนมันไปใช้ไม่ได้นะครับมันไปขึ้นปืนให้ยิง จบแล้ว เพื่อเอานี่ก็ได้วะ M1 กาลันทุยกาแลนยิงแม่ง นี่ไงล่ะ โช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 ไหมล่ะโชไหมล่ะ หรือว่านายอยากได้ CJ โอเคโชโช เราส่ง CJ มา
Hey, I'm just a street criminal. What can I say?
นายรู้จักหรือเปล่า Grove Street Home อะไรเงี้ย <laughs> CJ จัดการมัน CJ เหยียบมัน <laughs> อุ้ย เตะแล้วครับเตะแล้วครับจังหวะนี้ไงต่อ CJ โชโชขับไปชนมันสิเดี๋ยว CJ เราบอกให้นายไปจัดการมันไม่ใช่มาจัดการเราโอ้โหอย่าทำอย่างนี้เลยมันไม่ดีนะ CJ นายจะทำอะไรกันแน่เนี่ย บอกกันไปฆ่ามันอ้าว
You can run or get a beat. Easy choice, huh?
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนฮัลโหลอย่าพึ่งก็นั่นแหละเยี่ยมมากมัน ลอยไปนู่นแล้ว
Oh shit, I'm sorry.
ก็ลึก <laughs> ทำท่าอะไรอะ โอ้ my god เออ โอเคดู เอาเข้าไป สงสัยจะชอบกิ้งเล่นสิ่ง <laughs> อยู่จะวิดพื้นเหรอ เจเจเราว่านายไปเถอะ นายอยู่ที่นี่มันก็ทำแต่ให้เราแหลกกันนะ มันมีแต่เราจะแหลกกันนะ นายไปเถอะ นายเอาลูกนี้ไปกินหนึ่งลูกไป แบบ <laughs> มีพูดด้วย
Make you happy, does it?
โอ้ my god ซีเจเราล่วงไปแล้วนะครับ เละเลย ตัวหายไปหมดเลย โอเค ยิงซับไปด้วย นี่ล่ะ หาย ทำลายซากศพนะครับ โอเค เยี่ยมมาก เราไปดูศพไอ้โชโชกันนะครับ โอ้โห ตกแบบอยู่โน่นนะ <laughs> คว่ำด้วยนะครับ โอเค เอาไปหนึ่งลูก ทำลายทิ้งให้หมด นี่ล่ะ เรียบร้อย choo choo chales หายไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ